ปัญหาเห็บหมัดเป็นปัญหาที่คนเลี้ยงหมาทุกคนต้องเคยเจอนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ด้วยนะครับ สัญญาณอะไรบ้างนะครับที่บ่งบอกว่าน้องหมาของเราเนี่ยกำลังทรมานกับการมีเห็บหมัดนะครับผมวิธีการสังเกตนะครับก็คือให้ลองสำรวจบริเวณที่เห็บหมัดมันชอบไปอยู่นะครับ เช่นหูนะครับ ระหว่างซอก เท้าของน้องหมานะครับ ตรงอุ้งเท้าใต้ขาน้องนะครับ ตรงซอกขาเนี่ยนะครับเนี่ยน้องเห็บหมัดเขาก็จะชอบไปซ่อนอยู่ตรงนั้นนะครับ สัญญาณต่อมานะครับก็คือน้องอาจจะมีอาการเกาคันอย่างรุนแรงนะครับ ผมก็ลองสังเกตดูว่าน้องหมาของเราเนี่ย มีอาการเกามากกว่าปกติหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะเป็นสัญญาณของ การโดนเห็บหมัดกัดได้เหมือนกันนะครับ อาการต่อมานะครับก็อาจจะมีอาการ ไม่อยากกินอาหารนะครับ หรือว่ามีไข้ที่เขาเรียกว่าไข้เห็บนะครับ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าน้องโดนเจ้าเห็บหมัดตัวร้ายกัดเข้านะครับผมวิธีในการจัดการกับเห็บหมัดนะครับ อย่างแรกผมก็แนะนำให้ใช้แป้งสำหรับกำจัดเห็บหมัดนะครับ ถ้าเราเจอตัวเห็บหมัดบนตัวน้องนะครับ ก็ใช้แป้งโรยนะครับ ให้น้องก็จะสามารถช่วยได้นะครับ เห็บหมัดก็จะตายนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม ต้องเตือนก่อนว่าต้อง รู้สุขภาพน้องหมาของเราดีพอสมควรนะครับ ว่าน้องแข็งแรงดีหรือเปล่าก็คือการให้ยานะครับ ซึ่งยาที่ให้เนี่ยจะหลักๆจะมี 2 อันนะครับ ก็คือบาเวกโตกับ NexGard นะครับบาเวกโตเนี่ยจะสามารถอยู่ได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ NexGard ก็จะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งโดยที่กินเข้าไปก็จะช่วยป้องกันเห็บหมัดได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าน้องหมาเรามีเห็บหมัดเยอะเราจำเป็นต้องพาไปหาหมอไหม สำหรับผมคิดว่าจำเป็นนะครับ เพราะว่าการมีเห็บหมัดเยอะๆเนี่ยมันนำมาซึ่งโรคที่เราอาจจะไม่รู้ว่ามีอยู่ในตัวน้องด้วยนะครับ เช่นพวกเลือดจางหรือว่าพยาธิในเม็ดเลือดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องปัญหาเห็บหมัดใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเห็บหมัดของน้องหมานะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันได้ดูนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายก่อนเลโอนาร์โดบ๊ายบายเร็ว <laughs>